สวัสดีครับผมหมากมากมีนะครับผมจากช่อง YouTube ช่องนี้ที่สวยนะครับผมวันนี้นะครับเราเปิด อี พี หนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันที่ดินจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมใจกลางจังหวัดอุทัยธานีเลยครับผมที่สวยๆแบบนี้นะครับผมให้ดูหน้าที่กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรายกตัวขึ้นสูงนะครับผมให้ดูขอบเขตของที่ดินกันนะครับผม แนวเส้นสีแดงนะครับผมคือขอบเขตที่ดินของเรานะครับนี่นะครับผม แปลงที่ดินนะครับผมแนวขอบเขตสีแดงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวรั้วด้านซ้ายมือกันนะครับผมแนวรั้วนะครับผมที่ติดกับเพื่อนบ้านด้านซ้ายมือนี่นะครับผมแนวรั้วยาวไปโน่นเลยนะครับผม นะครับผมในแปลงที่ดินนะครับผมมีต้นมะม่วงอยู่หนึ่งต้นนะครับผมแสดงให้เห็นถึงการถมของที่ดินนะครับผมถมไว้นานแล้วนะครับผมที่ดินเซ็ตตัวเรียบร้อยนะผมสามารถสร้างอาคารบ้านเรือนได้เลยนะครับผม นี่ขยับมาด้านขวามือนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวเขตด้านขวามือกันนี่นะครับผมแนวเขตด้านขวามือนะครับผม สีแดงนี่นะครับผมนะครับผมหลังนั้นเราขยับ ตัว ภาพมาตรงใจกลางแปลงนะผมเดี๋ยวเราขยับไปด้านท้ายนะผมด้านท้ายแปลงนะผม ขยับกายไปท้ายแปลงนะผมด้านท้ายแปลงนะผมมีถนนซอยนะผมถนนซอยเล็กๆนะผม นี่ท้ายแปลงไม่ตันนะมีถนนซอยนะผมนี่ต้นมะรุมเพื่อนบ้านเบกเบกเบกนะครับผมเดี๋ยวเราดูถนนซอยนะครับผมถนนซอยนี่จักรยานยนต์รถยนต์ขนาดเล็กนะผมรถยนต์ส่วนบุคคลเข้าได้นะผมแต่รถบรรทุกขนาดใหญ่ก็ไม่แนะนำให้เข้าซอยนี้นะครับผมซอยนี้ไม่ตันนะครับผมออกซ้ายออกขวาได้หมดนะครับผมนี่ท้ายแปลงของเรา แนวที่ท้ายแปลงก็แนวรั้วยาวมาเลยนะครับผมนี่นะครับผม อ่านี่นะครับผมถนนซอยท้ายแปลงนะครับผมจากซอยนี้นะครับผม เลาะไปนะครับผมซอยนี้ยาวไปตกกับอีกซอยนึงนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ออกไป นี่นะครับผมออกไปจบกับถนนหน้าแปลงของเรานะครับผมติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะผมแผนภาพให้ดูเนี่ยนิดหน่อยนะผมเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่หน้าแปลงกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูภาพหน้าแปลงนะผมหน้าแปลงของเรานี่นะครับผมถนนหลวงหน้าแปลงรถยนต์สีขาวสัญจรผ่านไปนะผมหน้าแปลงของเราเป็นแบบนี้นะครับนี่ให้ดูกันนะผมแปลงนี้นะครับผมพื้นที่นะครับผม พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่ตารางวานะสี่โฉนดนะครับผมสี่โฉนดแบ่งกันก็ประมาณ โฉนดละหนึ่งงานนะครับผมแต่ว่ามันมีพื้นที่ใช้สอยที่ไปก็เหลือสามร้อยแปดสิบสี่ตารางวานะครับผมเจ้าของเนี่ยเจ้าเดียวกันเลยนะทั้งสี่โฉนดนี้นะผมแปลงนี้นะครับผมหนึ่งแปลงเดี๋ยวเราขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปดูด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับผมสามร้อยแปดสิบสี่ตารางวาราคาสิบเอ็ดล้านบาทนะครับผมด้านหน้ามีอะไรกันบ้างนะผมถนนด้านหน้านี่นะครับผม มีโรงรับจำนำนะครับผมอยู่ด้านหน้านี่นะครับผมแล้วก็ธนาคารกรุงเทพธนาคารออมสินนะครับผมอยู่ใกล้ๆเลยนะผมห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีอพาร์ตเมนต์คอนโดที่เพิ่งสร้างนะผมเพิ่งสร้างเกือบเสร็จแล้วนะครับผม เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเตรียมเข้าอยู่อาศัยกันได้สำหรับนักลงทุนก็ดูแบบดูอย่างอาคารอพาร์ตเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมใครที่จะมาสร้างนะครับผมแบบนี้ได้เลยนะครับผมนักลงทุนนะครับผม นะครับผมแผนภาพต่อมานะครับผม จะได้เห็นที่ว่าการอำเภอนะครับผมตึกสีม่วงนะครับผมโรงพยาบาลนู่นนะครับผมนี่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม แผนภาพต่อมานะครับผมหลังอำเภอนะครับก็คือหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมโรงเรียนอนุบาลเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมเดี๋ยวเราแผนภาพต่อไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับผมจะได้เห็น ที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวอุทัยธานีนะครับผมที่อาศัยกันอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับผมผังเมืองนะครับผมแปลงที่ดินของเราผังเมืองเป็นสีส้มสามารถสร้างคอนโดอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทได้เลยนะครับผมสบายๆเลยนะครับผม บริเวณนี้นะครับผมเป็นพื้นที่นะครับผมเป็นหลังแปลงที่ดินนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้เห็นเสาส่งนะครับองค์การโทรศัพท์แล้วเราจะได้เห็นอพาร์ตเมนต์นะครับผมนี่อพาร์ตเมนต์อีกหนึ่งอันนะครับผมอพาร์ตเมนต์หนึ่งตึกนะครับผมวัดใหม่นะครับผมวัดหลวงลาวัดหลวงราชาวาสนะครับผมโรงเรียนวัดหลวงราชาวาสนะครับผมตัวนี้นะครับผมห่างจากแปลงที่ดินของเราประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมโรงเรียนวัดหลวงนะครับผม นี่นะครับผมหน้าแปลงที่ดินของเรานี่นะครับผม โรงเรียนนี่แทบจะอยู่ เรียกว่าเยื้องๆกับแปลงที่ดินของเราเลยครับผมแปลงที่ดินของเรานะครับผมมองลงไปมุมเก้าสิบองศานะครับผมตัวนี้นะครับผมแจ้งกันอีกทีว่าที่ดินของเราประกอบด้วยสี่โฉนดเป็นหนึ่งแปลงสามร้อยแปดสิบสี่ตารางวาราคาสิบเอ็ดล้านบาท ราคาสิบเอ็ดล้านบาทนะครับผมราคาสิบเอ็ดล้านบาทนะครับผมผังเมืองสีส้มสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาสิบเอ็ดล้านบาทนะครับผม เจ้าของบอกว่าราคาสิบเอ็ดล้านบาทผู้ซื้อนะครับผมเป็นผู้ออกค่าดำเนินการเองแต่ถ้าเกิดจะให้ออกค่าดำเนินการก็มีบวกเพิ่มเข้าไปนะครับผมบวกเพิ่มเข้าไปในการออกนั้นเพราะนั้นที่แปลงนี้นะครับผมราคาสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยสำหรับนักลงทุนนะครับผมคนที่หาซื้อซี่นี่นะครับผมที่แปลงนี้ คุ้มมากๆราคาถูกมากนะครับผมสำหรับนักลงทุนนะแปลงนี้นะครับผมตอนนี้เรามาดูนะครับผมที่ดินหน้าแปลงนะครับผมเดี๋ยวแผนภาพตามถนนขึ้นไปจะได้เห็นวงเวียนนะครับผมที่อยู่ด้านข้างกับ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนี่นะครับผมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยวเราจะได้เห็นตึกสีม่วงนะครับผมเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ได้เห็นยอดเขาอุทัยธานีนะครับผมนี่นะครับผม ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมหลังที่ว่าการก็คือหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมเป็นเส้นที่ถนนหน้าแปลงของเราผ่านนะครับผมผ่านหลังที่ว่าการนะครับผมหน้าโรงเรียนนะครับผมเชิงเขาด้านท้ายนู่นนะครับผมด้านท้ายวิดีโอนู่นก็คือวัดสังกัดรัตนคีรีที่มีประเพณีตักบาตรเทโวนะครับผมเดี๋ยวเราแผนภาพนะครับผมไปทางซ้ายนะครับผมจะได้เห็นนะครับผมสี่แยกนะครับผมสี่แยกสวนสองร้อยปีนะครับผมได้เห็นชุมชนได้เห็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวอุทัยธานีของเรานะครับผมที่อยู่กันนะครับผมผังเมืองสีส้มนะครับผมย้ำกันอีกทีนะครับผม ก็เป็นที่ชุมชนหนาแน่นนะครับผม นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะได้เห็นทิวทิวป่าไม้นู่นนะครับผมสายน้ำแม่น้ำสแกกังนะผมแล้วเราจะได้เห็น วัดอุโปสถารามหรือวัดโบสถ์นะครับผมที่นักท่องเที่ยวเราเข้ามาเที่ยวนะครับผมนี่นะครับผมได้เห็นวัดโบสถ์ได้เห็นแม่น้ำสแกกังได้เห็นวิถีชาวเรือนแพอยู่โน่นนะครับผมห่างจากแปลงที่ดินของเราหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับผมกลางจอวิดีโอตอนนี้ก็คือหอนาฬิกานะครับผมแล้วก็วัดมณีสถิตกปิสถารามหรือวัดทุ่งแก้วนะครับผมต่อมาจะได้เห็นตึกสีม่วงนะครับก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนี่นะครับผมได้เห็นทิวเขาจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนี่โรงพยาบาลห่างจากแปลงที่ดินของเราหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม นี่นะครับผมเราแผนภาพลงมานะครับผมว่าแปลงที่ดินของเรานี่นะครับผม อยู่ตรงนี้กันนะจ๊ะ นักลงทุนจ๋านะครับผมใครที่ต้องการซื้อที่นะครับผมไว้ปลูกคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับผมหรือว่าจะปลูกเป็นบ้านพักอาศัยนะครับผมใช้วิถี slow life แบบชาวอุทัยธานีนะครับผมยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับผมขอแจ้งขอย้ำกันอีกทีนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับผมเบอร์นี้คือเบอร์ของเจ้าของที่นะครับผมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับผมเวลาติดต่อดูที่นี้ก็ขอแนะนำให้ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ห้า แปด นะครับผมเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ของเฮียมนตรีบุญมานะครับผมเป็นผู้ดูแลที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็สามารถพาไปดูที่ดินนะครับผมหรือว่าใครจะติดต่อเข้ามาที่ผมก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม นะครับผมเบอร์ของผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้าชมเข้าดูกันนะครับผมใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมใครอยากเจอที่ดินที่สวยก็กดติดตามกันได้เลยนะครับผมมีที่ดินที่สวยมารีวิวให้ชมกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ